โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาพืชไปผสมให้มัน damage เยอะๆกันแบบสถานะที่สถานะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับคลิปนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปเจอกันเลยนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยบิวอุปกรณ์ช็อปเว็บเติมเกม Roblox บริการซื้อไอเทมหรือสัตว์เลี้ยงต่างๆ เช่น map Build a Zoo หรือ Grow a Garden แล้วเขายังมีบริการรับเติม Robux ด้วยนะครับ และรับฟาร์ม map ต่างๆ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกเลยเราจะปลูกพืชก็คือนี่พี่กำลังปลูกใหม่ พวกแบบติดสถานะพี่ไม่ค่อยมีนะนี่พี่กำลังปลูกใหม่มีทั้ง king melon ทั้ง mango ทั้ง mushroom ทั้งเห็ดเนี่ยเดี๋ยวดูว่ามันจะติดเปล่าพี่ก็ใช้น้ำยานี้ด้วยนะนี่เห็นปะโอเค เหมือนเราจะติด diamond มาหนึ่งนะเอ้ยติด frozen เลยนี่ว่าเอาดี ติด frozen เลยว่ะทุกคนเอาจัดเอาจัดอุ้ยอันนี้ก็ติดติด frozen อุ้ยนี่ไงติดนีออนทุกคนเห็ดติดนีออนโอเคเดี๋ยวอันนี้เราออกเลยมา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 เป็นยังไงจะเป็นยังไงเหลืออีกหนึ่งนาทีนะไอ้พวก mango ตัวนี้นะฮะอันนี้ mango น่าจะทันแต่เอ่อ tomato ตรงนี้ไม่ทันนะทุกคนเออ tomato ตรงเนี้ยเหลืออีกตั้งห้านาทีเลยแน่น้ำยาเราเหลือแค่หนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทียี่สิบแมงได้ mango อยู่ มาเดี๋ยวเราเอาไอ้พวกนี้ออกก่อนอุ้ยยังออกไม่ได้แล้วต้องเอา mushroom ไปวางก่อนวะทุกคนเอาไปวางให้มันอันนี้ก่อนโอเคตอนนี้พี่ก็วางเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาขุดตรงนี้ออกก่อนเดี๋ยวพี่จะเอา frozen ไปผสมกับเอ่อ diamond ตรงนี้นะสีมันจะได้กลมกลืนไงถ้าเราผสมกับโกตรงเนี้ยคือสีมันไม่กลมกลืนไงทุกคนเออเราต้องเอาตัวตัวแบบเดียวกันผสมด้วยกันนะครับทุกคนไม่ใช่เอาเอาแบบไม่ใช่ตัวเดียวกันอะแล้วเราไปผสมอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะเอออุ้ยได้อะไรอะติด frozen อีกแล้วโอ้โหดวงดีจะจัดอันใหญ่ติด frozen แต่ว่ามันยังไงดีอะพวก mango เนี่ยพี่ไม่ค่อยมีแบบติด buff เลยนะมีติด frozen อันเนี้ยมาหนึ่งคือโอ้ยดีมากอะมามามาเราไม่รอช้าไม่รีรอเอ้ยเดี๋ยวเราลืมเราลืมเอานั้นเดี๋ยวเราจะเอา king melon นี้ไปเลยมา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 เดี๋ยวเรา king melon นี้ยัดใส่เลยเดี๋ยวเราเอาเอาเอาอันนี้ยัดใส่ก่อนไหม frozen frozen เอ้ยไม่ใช่อันนี้ mango นี่เอ้ยอันนี้อันนี้อะไรอะทำไมมันชื่อ king melon แล้วมันเป็นแครอทวะเนี่ย oh my god ช่างมันเถอะอ่ะเรา king melon เข้าไปปึ๊บโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาน้ำยา อี เอ็กซ์ พี เข้าไปนะนี่ถ้ามันเลยทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับมันก็จะเก็บไว้ใช้รอบต่อไปได้มาเรากด mix เหลือกี่นาทียี่สิบกว่านาทีนะทุกคน What? เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเราขอไปจัดสวนก่อนละกันเดี๋ยวพี่ขออนุญาตจัดสวนสักแป๊บหนึ่งละกันทุกคนเออ
A few moments later.
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้พี่ก็จัดสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะพี่ก็จะจัดประมาณนี้นะทุกคนเออเดี๋ยวเรารออ่าตรงนู้นผลิตเสร็จเดี๋ยวเราจะเอาคิงเมลอนมาติดไว้ตรงนี้ตรงกลางอันนี้พี่จัดสวนแบบให้แต่งเฉยๆไงแบบให้มันสวยๆแต่งๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่จะเอา mushroom mushroom แบบติดโกกับติดนีออนมาผสมกันด้วยนะ เดี๋ยวมาดูว่า damage มันจะเท่าไหร่ ไอ้ King Melon ที่พี่เอาไปผสมเนี่ย พี่ยังไม่แน่ใจเลยนะครับว่ามัน damage แต่ละตัวมันเท่าไหร่แล้วมันจะคูณ damage หรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยมาดูของอ่าอะไรนะ mushroom กันดีกว่าว่ามันจะ damage เท่าไหร่ เดี๋ยวแล้วตัดไปเลยแล้วกันรออีกสองนาทีซิลซิลทุกคนรอยาวๆอ่ะแต่พี่ขอรออีกสองนาทีนะครับ
Twelve seconds later.
มาครับทุกคนตอนนี้เหลือเก้าวินาทีนะครับทุกคนเนี่ยกำลังจะลดลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรารอถ่ายรูปเดี๋ยวพี่ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยแล้วกันเอ้ยไม่ถ่ายดีกว่าโอเคนั่นก็นี่ไงมาเป็นอันนี้แล้วเดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันจะ damage เท่าไหร่สองกิโลนะทุกคนมาลองดูกันอุ้ยอีเวนต์มาพอดีเลยอีเวนต์สายฟ้า damage เท่าไหร่โอ้โห damage นี้เวลหนึ่งนะสองแสนไอ้เชี่ยเวอร์จัดทุกคนแต่ไม่รู้ว่า ดี พี เอส มาเท่าไหร่นะ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูเห็ดอันนี้เห็ดติดโกนะทุกคนเห็ดติดโกห้าหมื่นแล้วก็เห็ดติดนีออนอ่าแสนแสนหนึ่งหนึ่งห้านะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเอานีออนเข้าไปเลยปึ๊บเดี๋ยวเรามาดูว่า damage มันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะทุกคนเออจำไว้นะทุกคนทุกคนจำไว้อ่ามันมีอันอื่นไหมอ่ะไม่น่ามีแล้วเอานั้นก็ใส่อันนี้ไปเลยก็ได้โอเคเอาน้ำยา อี เอ็กซ์ พี เข้าไปแล้วเราก็กดรีมิก อุ้ย อันนี้เร็วเหรอเนี่ยทำไมเวลามันเป็นสีเขียวทุกคนพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้มีแสงแดดสองจ้าเต็มเลยอะพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอดูโอเคเดี๋ยวเราเอา King Melon นี้ไปแต่มันก็เหมือนแบบ King Melon ปกติมากเลยนะทุกคนดูดิคือเหมือนแบบติดอะไรสักอย่างเนื้อปกติมากติดเพชรติดอะไรเนี่ยมันมองดูง่ายมากทุกคนโอเคโอ้ยลืมไปเดี๋ยวเราต้องเอาตัวนี้ออกนะทุกคนย้ายอันนี้ออกแล้วก็อันนี้เข้านี่อุ้ย ดี พี เอส ตั้งหนึ่งแสนเลยนะอันนี้เวลหนึ่งนะ ดี พี เอส หนึ่งวัด อ๋ออันนี้ตัวใหญ่ไงมันตัวใหญ่เฉยเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะนี่อันนี้ ดี พี เอส ห้าหมื่นประมาณนี้ประมาณนี้ส่วนพี่นี่แครอทตัวใหญ่ก็ยังอยู่นะคือส่วนระดับนี้แบบตึงๆเราเกือบเป็นสุลต่านแล้วอ่ะเออเดี๋ยวเราไปรอตรงนู้นดีกว่านี่รอเวลาเหมือนเวลามันนับเร็วด้วยนะเนี่ยเหมือนคูณสองยังไงก็ไม่รู้อ่ะทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าใครเล่นแล้วรู้ก็บอกทีนะครับพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็เหลืออีกห้าวิสุดท้ายนะฮะข้างบนเลยมาดูกันนะฮะว่า damage มันจะเท่าไหร่นี่โผล่มาแล้วโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วไหนดูซิดูซิ damage เท่าไหร่สามสองหนึ่งสามแสน เฮ้ยเพิ่มเพิ่มมาเยอะอยู่นะทุกคนเอาดีเพิ่มมาเยอะอยู่นะเฮ้ยดีว่ะทุกคนดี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 เครื่องนี้ดีเลยนะถ้าใครยิ่งได้อันนั้นมาก็ยิ่งดีเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่พี่จะเอาไปตรงไหนดีวะทุกคนอ๋อรู้ละเดี๋ยวพี่จะเอาอันนี้ออกก่อนพี่น่าจะเอาคิงเมลอนออกตัวหนึ่งนะ <laughs> เดี๋ยวเราดู damage แถวกลางพี่เท่าไหร่หนึ่งล้านเอาดี ไอตัวพวกนี้เดี๋ยวพี่น่าจะเก็บไว้ไปผสมไม่แน่ก็เอาไว้แจกคนดูนะทุกคน เออ เก็บไว้เก็บไว้ อ่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้เลยนะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe อย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆให้พี่นะ พี่ไปแล้วนะครับ รักทุกคนนะครับ จุ๊บมั่วไปแล้ว บ๊ายบาย